เดี๋ยวยังก่อน
เดี๋ยวมาใหม่ตอนนี้อยู่ปไหนปหนึ่งลุงก็มาใหม่ป
มาตอนป.2
สองปสอง
ปีหน้ามาใหม่
ในพี่น้ำไม่มีอ่ะลูกในพี่
ป.1ก็ได้100ถ้าป.2ก็จะได้200นะ
ไม่บอกว่าที่1,000แต่ว่าที่หกนี้เหลือ60 บาท
ได้ที่เท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่สอบได้ที่เท่าไหร่
ที่หก
ได้ที่หก เก่งนะที่หกก็ถือว่าเก่งครับเก่งที่หก
เดี๋ยวพี่น้ำมาด้วยในนี้ยังไม่มีพี่น้ำเลย
นี่เขาเหมือนใครเนี่ยจิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้มนะ
คนนี้ก็เป็นดารานี่คนนี้ดารานักกล้องน้องยี่หวา
นี่ตาสวย อยู่พม่าในตาแขก
เอาคุยหน่อยนี่ ให้พรเราต่ออายุให้ยายพูดเลย
เหมือนแขกเหมือนอะไร
ยาย
ขอให้นักเรียนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ตลอดตลอดนะคะ
อยู่จนกว่า ร่างกายจะ หายไปไหนไม่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่าให้ร่างกายแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพ
สุขภาพไม่หาซื้อไม่ได้แต่ว่าให้อยู่กับตัวได้ ไปซื้อตลาดนัดก็ไม่มีขาย
ไม่มีใครขายหรอก
แต่ทำจิตใจให้สบายด้วย
ใช่ใช่ นี่ก็ห่วงลูกห่วงหลานนั่นแหละครับ
นี้หน่อย ให้ติดพี่น้ำด้วยยังไม่มีพี่น้ำเลย
มานี่ติดให้หมดเลย
พี่น้ำพี่น้ำที่เอากล้องนี้ค่ะเอากล้องนี้